ถ้าพนักงานทีมขายถามว่าคุณพี่พอจะพอจะมี budget หรืองบคร่าวๆให้ได้ไหมคะแปลว่าเขากำลังจำกัดกรอบให้คุณตีกรอบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนถามพนักงานด้วยคุณถามไว้เผื่ออนาคตชุบล้างฟรีไหมเปลี่ยนแบบคืนได้ไหมถ้าซ่อมฟรีเนี่ยซ่อมฟรีอะไรบ้างนะคะมีช่างประจำไหม
ดับเบิลยู ซี ที Diamond.
ใครมีประสบการณ์การเข้าร้านเพชรมั่ง มือใหม่หัดเข้าร้านเพชรนะคะ เคยเข้าร้านเพชรกันไหมไปซื้อเพชรตามตู้ห้าง ไปซื้อเพชรในร้านทองไปซื้อเพชรในร้านเพชรไปซื้อเพชรในสีลมไปซื้อเพชรในเซ็นทรัลเวิลด์ไปซื้อเพชรใน บ้านหม้ออะไรอย่างเงี้ยบอสจะเปิดเทคนิค การเข้าร้านเพชรแบบเซียนให้นะคะ ข้อที่หนึ่งคือหาความรู้ในการเลือกซื้อเพชรไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องคุณ แต่รู้บ้างพอเป็นพิธีพิธีนะคะ คำศัพท์ที่ควรรู้คือ สี่ ซี ข้อมูลพวกนี้หาง่ายจาก Google คุณเอ๊ะกะรัตคืออะไรคือน้ำหนักเพชรนะคะ Color สียังไง Cutting เป็นยังไงความสะอาดเป็นยังไงเป็นความรู้ง่ายๆก่อนที่เหลืออะไรที่ไม่รู้สอบถามที่พนักงานได้พนักงานขายทุกร้านทุกที่ เขายินดีให้บริการอยู่แล้วถ้าพนักงานทำให้คุณรู้สึกไม่อยากจะบริการนะคะเดินออกจากร้านนั้นไปเลย ข้อที่สองให้ถามตัวเองฉันจะซื้อเพชรแบบไหน ชอบกลมชอบเหลี่ยมชอบหยดน้ำชอบ princess ชอบแบบไหนนะคะบอกพนักงานเขาเลยเพราะว่าของมันเยอะมากคุณถ้าพนักงานทีมขายถามว่าคุณพี่พอจะพอจะมี budget หรืองบคร่าวๆให้ได้ไหมคะแปลว่าเขากำลังจำกัดกรอบให้คุณตีกรอบเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคน อย่าอึดอัดบอกพนักงานไปเลยคุณอย่ารู้สึกเขินอายพนักงานขายจะได้หยิบในสิ่งที่เหมาะสม สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีที่สุดนะคะที่เหมาะสมกับท่านอาจจะมีสามแบบสี่แบบห้าแบบเพื่อทำให้ท่านนะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ข้อสามมือใหม่เลย play safe คือซื้อเพชรที่มีใบ cer ก่อน ใบ cer คือสถาบันออกให้ใบ cer ไม่ใช่ใบรับประกันบริษัทอันนี้คือใบ cer ที่รับ นี่คือใบ cer สถาบันคุณนะคะ ถ้ามือใหม่เลย ซื้อไม่เป็นเอาซื้อตามใบ cer อันนี้ถูกต้องนะคะให้ซื้อเพชรที่มีใบ cer เสมอ ข้อที่สี่ เพชรน่ะนะคะมันมีหลายเกรดคุณ เมื่อส่องไปคุณ แล้วถ้าเห็นตำหนิได้ชัด หรือหาตำหนิไม่เจอนะคะถ้าหาไม่เจอเลยหายากก็เป็นเกรด วี เอส ขึ้นไปนะคะถ้าหาเจอก็อย่าตกกระจาย นั่นคือธรรมชาติของเพชรแต่พนักงานขายคุณ ต้องสามารถเอากล้องขยายกำลังสูงประมาณ สิบเอ็กซ์ ขึ้นไป ให้คุณได้ส่อง ถ้าบริษัทไหนให้คุณด้วยแว่นขยายโปรดเดินออกไปเดี๋ยวนี้นะคะเพราะว่าอันนี้มันไม่เห็นตำหนิเพชร ข้อที่ห้าพอได้ใบ cer แล้วเรียบร้อยในมือคุณ ได้ใบรับประกันหลังการขาย ถามพนักงานด้วยคุณ ถามไว้เผื่ออนาคต ชุบล้างฟรีไหม เปลี่ยนแบบคืนได้ไหม ถ้าซ่อมฟรีเนี่ย ซ่อมฟรีอะไรบ้างนะคะมีช่างประจำไหม อันนี้คือสิ่งที่ต้องถามคุณ ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องกังวล เข้าร้านเพชรเหมือนเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นโอเค ตอนนี้ทุกคนมีความรู้กันแล้ว เราเลือกช็อปเพชรต่อได้หรือยัง เจ๋งแล้วนะ เราจะเป็นคนที่เจ๋งนะ เจ๋งในการซื้อเพชรนะคะ เข้าร้านเพชรเหมือนเข้าเซเว่น
W C D Diamond.